มาแล้ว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  อ่า mod นี้เป็น mod ที่ผมชอบมากนะครับเห็นไหม ข้างหลังมันอะโคตรสวย สีฟ้า ถึงในปุ่มตรงเนี้ยสีเขียวโหเป็นชี้บน ไปยานอวกาศครับถึงข้างล่างก็ ชี้ไปนรกครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ B B คือกดออกเดี๋ยวมันคือสีแดงไม่ใช่สีฟ้า สี A คือกดเข้าครับ ถึงเลยดิโคตรสวยอะ สีแดง สีแดงเร่งงามจังจริง มีที่ปรับปรุงโดเนทฟรีเพย์ตอนนี้หมดนั้นเราเป็นฟรีเพย์เดือ เฮ้ยสีส้มด้วยสีส้มสีส้มสีส้มสวยสวย มีเพลงอะไรบ้างเนี่ย อีซาดีฟูไอดี เฮ้ยไม่มีโหมด unfair ไม่มีมีแต่โหมดฮะ มีแต่โหมด hard ผมเจอคน แล้วเลื่อนรถนะ เสียงดังจังวะ มีคนบอกว่า พี่พี่พี่ สอนทำไอ้นนหน่อยครับ เออ สอนทำเออ ให้ปุ่มอยู่ข้างล่างครับให้เรามาที่ตรงนี้ครับ คำว่าดาวเคิลอะไรก็ไม่รู้ เออเออ ให้เรากด A ครับ จริงๆมันเขียนว่า off นะถึงให้เรากด A แต่มันก็จะเขียนว่า on นะ แต่ผมไม่อยาก เลื่อนปุ่ม ลงล่างไง ผมก็กด A ถึงไม่เขียนว่า off ถึง มันก็จะมาอยู่ข้างล่างไงครับ วันนี้ผมจะ กลับมาแก้แค้นข่าวนะ ผมแค้นข่าวมากเพลงสาม เพลงสามตอนมันยากจัง ยากเพราะว่ามันมีสอนไฟไอ้ล่ะเพื่อน ใช่มันมีสอนไฟไอ้ล่ะเพื่อน เล่นคอฟฟี่นะครับ เป็นเป็นโหมด normal นะเล่นเพลงสี่เป็นโหมด normal เฉย แล้วมันจะเล่นได้ไหม กดเรื่อยๆจริงด้วยเป็นไงผมเดาถูกใช่ไหมล่ะ เห็นผมเนี่ยคือผมใช้สมาธิครับ ยากมาก จบแล้ว ผมเงียบเกินไปหรือเปล่า ถ้าอย่างผมเงียบเกินไปผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ อันนี้ผมเงียบจริงนะครับ ผมก็ต้องขอโทษนะครับที่ผมเงียบนะครับเออผมต้องใช้สมาธินะครับ เพลงสองมันก็ยากนะบทเอามั่ง บทนี้ที่ก็ว่ายากแล้วอะ ผมต้องเล่นปุ่มลงไหมนะ ผมผมนะ โคตรถนัดปุ่มลง เดี๋ยวคราวนี้ ผมจะขอไม่ขี้โกงมันแล้วกันนะครับ ขี้โกงมันเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันก็จะว่าผมโกงอ่ะเพลงเม็ดนี้เนี่ย ง่ายถ้า ถ้าผมอยู่ข้างล่างง่ายง่ายมาก เห็นผมเงียบผม ใช้สมาธิครับเห็นผมเงียบเกินไปก็ ขอโทษนะครับเดี๋ยวผมจะใช้สมาธินะ ไม่ผมก็ ไม่พูดนะ โอเค เอ้ยง่ายอย่าง สองผมคิดว่ามันง่ายนะ เกมไปเพลงสามมันเลยหมดแล้วมั้ง ไม่รู้มันจะเล่นได้ไหมเพราะว่าเพลงสามมันจะเละมากนะ ถ้าไม่ได้ก็ขอไปนั่นแหละเล่นอีกแล้ว โทรศัพท์ผมมันจับกันแล้วเด้งสามครั้ง เครื่องนี้ก็เล่นไม่ได้เด้งครั้งหนึ่ง เครื่องที่สองก็น่าจะเล่นได้มั้ง แต่แต่ว่าผมเด้ง มันเด้งข้างที่สี่นะ เด้งข้างที่สี่ผมก็ยังได้ไม่เล่นแสดงว่าผมต้องไปเล่นเพลงของเจ้า ติโนะใช่ไหม มันชื่ออะไรนะ มันชื่อไก่อะ มันชื่ออะไรผมก็ไปเลยหน้ามัน อ๋อมันคือยุง เนี่ยเห็นไหม เสียงบินเนี่ยยุงชัดๆยุงใช่ยุงมันชื่อว่ายุงนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวมันมีคนตั้งชื่อมันว่าทิกกี้เฟสสี่โดยที่มัน บินเป็นยุงอ่ะ เนี่ย เฟสสี่นั่นได้เดี๋ยวมันโอ้โห โอ้เร็วจังวะ ใช่ เร็วจังนะ พอก่อน เร็วโคตรๆเลย เรื่องเรื่องหมด easy ละ ยุงโคตรโหดแต่ทำไมยุงโหดจังวะ นี่หมด easy มา หมด easy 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 หมด easy ยังไงเราก็แพ้ โคตรเร็วอ่ะเมื่อกี้มันหมด unfair เลย โอ้โหยังเร็วเท่าเดิม โอ้โหโคตรยาก นี่คือโหมด easy ใช่ไหม โอเค งั้นผมจะไม่เล่นสองเพลงนี้ใหม่นะ ผมจะเล่นแบบโหมด hard เอ๊ะ เดี๋ยวผมอาจจะเงียบหน่อยนะ ข้ามไปเพลงสองเลยไหมโอเค ข้ามไปเพลงสองเลยนะ โอเค ไป เพลงสองสิ โหมด hard โคตรยากเลย โอเคเพลงสองเด้ง What the fuck เพลงสองต้องนิ่งด้วยเหรอ ไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจเลย กดโหมด hard ก่อน เพื่อทำไมมันถูก เหมือนเร็วเหมือนโหมด unfair เลยทำไมวะ โคตรเร็วอ่ะ มันโหมด unfair จริงๆ โอ้โอ้ โอ้เร็วมาก เฮ้ย เอ๊ะ ฮะ โหมด hard โหมด hard เหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อเนี่ยโหมดโหมด normal นี่โหมด normal มันจะง่ายมาก เฮ้ยเป็นน่าทำไมมันยากจังวะ โหมด โหมด normal โคตรง่ายโหมด normal พอโหมด hard ปุ๊บแพ้ยับ ยังไงผมก็สู้ไม่ได้โหมด hard จริง ออกเละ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 ค้าง ทำไมโทรศัพท์ค้างเนี่ย เฮ้ยเลือดไม่เพิ่มเลยอ่ะ เฮ้ยเลือดไม่เพิ่มเลยมีเลือดลด ได้ไง เฮ้ยเลือดไม่เพิ่มจริงว่ะ เฮ้ยเลือดไม่เพิ่มเลยอ่ะ เนี่ยเลือดเพิ่มแน่นอน โกงไหมเนี่ย ตายตายตายไปเลยตายไปเลยตามไปเลยไม่เล่นมันแล้ว